เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2566 มีรายงานว่า เพชร โอสถานุเคราะห์ อดีตนักร้องชื่อดัง และอดีตผู้บริหารบมจ.โอสถสภาปัจจุบันดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อคืนวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมาเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเกิดอาการหัวใจวายเฉียบพลันเพชร โอสถนุเคราะห์เป็นบุตรชายของนายสุรัตน์และนางปองทิพย์โอสถานุเคราะห์จบการศึกษาชั้นมัธยมปลายจากโรงเรียนทีเน็กไฮสคูลรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาเมื่อจบการศึกษาก็กลับมาเรียนที่ม.กรุงเทพ2 ปีและไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นอิลลินอยส์จนจบการศึกษาด้านบริหารธุรกิจจากนั้นเพชรได้ไปทำงานโฆษณาทำนิตยสารโทรทัศน์และมีอัลบั้มที่โด่งดังอย่างธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดาและดิ้นกันไหมลุงโดยที่มีเพลงเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพลงฮิตตลอดกาลขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวโอสถานุเคราะห์มานะโอกาสนี้แจ้งลบแจ้งบทความไม่เหมาะสม